บายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาแกงอันเห็ดบดกินเนาะที่พ่อใหญ่โพอันเอาเอางาไม้เนาะงาไม้ที่มันเกิดเลยพี่น้องเอามาอันเอามาปลูกเมียนเนาะไปเบิ่งกันพี่น้องนี่แกงกินเพลพี่น้องนี่งามๆนะอันเอาเอางาไม้มันมาแล้วมาหดน้ำเนาะพี่น้องที่มันเกิดเนาะเอาไงเต็มอยู่หลายนะโอ้พี่น้องโอ้มันยังสิเกิดอีกอยู่เนาะถ้าเอาเด็ดไปอีกมันมันก็ยังมีเบี้ยมันตรงนี้เบี้ยมันน้อยๆนะเต็มอยู่พี่น้องกินสองสามคนน่ะสิพอกินอยู่เนาะถ้ากินหลายคนบ่อิ่มพี่น้องนะก็บ่หลายพอน่ะเนาะพอดีแกงพี่น้องดอกงามนะดิบก็ได้กินดิบก็ได้พี่น้องนี่กินดิบมันอยากชิ้นมันเนาะชิ้นมันคิ้วๆพี่น้องแซ่บเทยพี่น้องอืมนะดอกงามเนาะเฮ็ดบดพี่น้องดอกงามงามมาพี่น้องเอามาเก็บกันบัดนี้นี่ดอกใหญ่ๆเนาะงามเนาะแกงกินเพลพี่น้องดอกน้อยหลายก็บ่เอาเนาะนี่แซ่บๆพี่น้องหาแนวมาใส่กันพี่น้องบัดนี้ใส่นี่เนาะนี่ถ้าได้อันอันนี้มันหลายให้สิเกิดหลายพี่น้องถ้าแบบเอาไม้มันมาหลายเนาะนี่ไม้มันได้เท่านี้พี่น้องคุณก็เอานะคุณเห็นก็เจ้าก็เอาเขาเจ้าก็อยากปลูกแกงกินแบบนี้แหละพี่น้องบ่ต้องหาเนาะเอามาปลูกแกงกินแล้วเนาะเกิดมาแล้วก็แกงเกิดมาแล้วก็แกงเลยพี่น้องสำบายดอกใหญ่นะดอกมันแก่แล้วก็มีเนาะดอกน้อยก็มีพอดีอ่อนแบบนี้พี่น้อง พอดีอ่อนๆเนาะ เผาโพดถ้าเขาบ่เอาพี่น้อง เอาพอดีพองามเนาะ เกี่ยงกินคนเดียวเลยพี่น้องแบบนี้ แม่ก็ไปเขาเมกเนาะ แม่ก็พอก็ไปเขาเมก นะ เป็นยุบเป็นยุบพี่น้อง นี่ ดอกใหญ่นะ แดดก็แดดอันนี้เนาะเดี๋ยวนี้ นี่ นี่พี่น้อง นี่หลังจากที่เก็บ แล้วเนาะพี่น้องได้อยู่เป็นสองสามกำพี่น้องพอดีกินเนาะอ๋อ นี่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บๆเพชรกินเองเนาะบาดนี้ พ่อแม่ไปเขามีอีกเนาะ จากที่เก็บมาแล้วเนาะพี่น้องบาดนี้เอากระด้างไผ่ก็เลยกับไปล้างเฮ็ดเนาะอะไรจะไปล้างเนาะ ล้างไผ่ให้มันติดกันพี่น้อง ล้างไผ่ให้มันลุกติดขาก่อนเนาะ แล้วก็แกงมันแกงเลยไปห้าพักกีตูเนาะพี่น้องหลังจากเขาดังไผ่ติดเป็นทีบหอยแล้วบาดนี้แล้วเป็นทีบหอยพี่น้องบาดนี้เอามาล้างเฮ็ดบาดนี้ นี่ ล้างแล้วก็ตัดตีนมันออกเนาะพี่น้องตัดตีนมันออกแล้วก็แกง แซ่บแซ่บพี่น้องบาดนี้ มาพี่น้องบาดนี้มาล้างเฮ็ดเนาะบาดนี้มาล้างแล้วก็ตัดตีนแกงพี่น้องบาดนี้ ออกลงเลยพี่น้องบาดนี้ หาหมอกันบาดนี้ มาเอามาล้างตัดตีนพี่น้อง แกง นี่ ตัดตีนออกแล้วก็แกงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ยิ่ง ดอกแก่อยู่เนาะตัวนี้เนาะ โบราณค่าข้อไหนก็ได้พี่น้องเนี่ย เฮ็ดอันนี้มันบ่มีอันนี้เนาะมัน มันเกิดตามกกไม้อันนี้พี่น้องงาไม้เนาะ มันบ่เกิดตามขี้ดิน คือเฮ็ดปวกเฮาเกิดตามขี้ดิน ล้างสี่หาน้ำบ่ได้เพื่อสิออกได้เบิดพี่น้อง อันนี้บ่ล้างก็ได้เนาะ ใส่น้ำเนาะ ใส่น้ำแล้วก็ตัดออกเลยล้างหน่อยหนึ่ง ตัดตีนแกงเลย พอดีแซ่บ บ่มียะนางเนาะพี่น้อง ยองจะนางแกงใส่น้ำยะนางเสียบนะ ใครกลัวแกงใส่น้ำซื่อๆอยู่พี่น้อง น้ำธรรมดาเนาะ บอกมาแล้วดื่มน้ำลายน้ำแหละบัดเนี้ยหิวข้าวเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ครับสิบสองโมงป่ายแล้วเนาะ ตอนนี้กันเนาะ สิฮอด สิฮอดบ่ายโมงแล้วเนาะ ละละละ บาดมือแล้ววันนี้พี่น้อง มีบาดมือแล้ววันนี้โอ้ ปาดแล้วเป็นที่หอมหอยแล้วบัดนี้พี่น้องบัดนี้เฮาสิมาแกงเนาะ มีดปาดมือเลยบ่อั่นเลยบ่ซ้ายเบิ่งเนาะพี่ปาดเนาะพี่น้อง ค่อยปาดเอาพี่น้องบาดนี้ มีดปาดมือเนาะ ตอนนี้กำลังมาขอผักอีตูยำใหญ่คันนะพี่น้อง ไปใส่แกงเฮ็ด นี่ ใส่มันหอมพี่น้องให้มันหอมเนาะ เนี่ยมันอยู่แล้วใส่ผักอีตูแกงเห็ดเนาะ ใส่แนวมันหอม เพิ่นก็ปลูกหลายผักเนาะเพิ่นเนาะ มีแต่มาขอนำเพิ่นแล้วผัก ปลูกขายบางทีก็ปลูกอันนี้พี่น้อง ปลูกกินเองเนาะ พอแล้วบ่ ตอนนี้ก็พอพี่น้อง อันนี้เฮาก็ไปหลายพอไหนเนาะ เอาอีกจักหน่อยเนาะ เพื่อให้มันหอม มันจักแซ่บพี่น้อง อ๋อ ผักเพิ่นปลูกหลายจัก ปลูกกกมันหน่อยเนาะ กกเผือกก็ยัก มันเกี่ยวมันยังละ ไปกันเลยวันนี้พี่น้องไปแกงกันเลยวันนี้ ตอนนี้กำลังใส่ปลาแดกวันนี้พี่น้องวันนี้ ปลาแดกกับไปขอเข้ามาเนาะ ปลาแดกกับบ่มี พริกกับบ่มีมีแต่แนวบ่มีเนาะ
ใจร้ายเข้มเด้อปะแด
พอ
หากินซีมือ บ่าวผวงพี่น้องแม่ยายคันสีซีมบ่าวผวงให้กินนี่โยยานอ้วนกว่าเก่าโยพี่น้องเอ้ย
แซ่บ อืม นัวว่ะ
อืม ใส่หลายนัวหลายพี่น้องใส่หน่อยมันบ่นัว
นัวหลาย ใส่ได้หลาย ตอนนี้กำลังพูดพี่น้องนี่ ไก่สุกเลยเนาะ จะหน่อยก็เอาผักอีตูลงเลย นี่ป่งเลยเนาะพี่น้อง แซ่บๆมาเนี่ย กินก็ไม่ยังคันเนาะ
นะพี่น้อง
อืม
บ่าวผวงแต่งนะแซ่บแซ่บพี่น้อง
นี่
อืม
แซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้องแซ่บ กินน้ำกันเลยพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเลย
เขาเพนได้บ้านเนี่ย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันเนาะมาเนี่ย แกงเห็ดแกงเห็ดเที่ยวสลับตัว
แกงเฮ็ดบดพี่น้องเฮ็ดบดออกใหม่
เห็ดบดเนาะ
เฮ็ดบดในคอนเพิ่นเองนะพี่น้องเพิ่นแก่คอนมาไว้แต่โดง
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องกินข้าวเพลเนาะ
กินสองคนพี่น้องมีไงเลิศกันนี้เด้บ่าวสายหลากับฮะกับมามามาปาน
อืม
กินข้าวแล้ว
อืม
อืม
แม่หน่อยแม่
ไปแกะ
บ่พวง
มาแม่ เออบ่ห่วงเก่งเสียบได้
แซ่บแม่
สี่เบิ่งก็แล้วบาดนี้
อืม
อืม
ล่างสิแกงให้หนูว่า
น่ะ
อืม
ว่าได้น่ะ
จะหน่อยแล้วแกง
อืม
น่ารักบ่
อืม อืม
เดี๋ยวอยู่ สีมือแขวน
แซ่บอยู่
อืมใบหน่อยแกงให้ละโงก
อีแม่ กินยาเดียวละค่ะ
แซ่บพี่น้องเอ้ยโซนหอนๆเพื่อออกแล้วก็มีแห้งพี่น้อง สีเผ็ดๆสีสมๆพอดีนัว
บ่เขาเพิ่ม ดูหอกแห้งแล้วบ่พอ
อยู่ขาวสาวเลยละบ้าน
อืม
ว่า
เอาเพิ่ม
ก็ เฮ็ดอ่อนมันก็แสบเนาะ ชีวิตออกมากับแกงเลยพี่น้อง
อู้จีแม่งบอกพี่ผ่าน
ตัวเพชรบ่ปาน
ฮะ
มือหือไปเก็บเนาะ
อืม หาครับหาแยกขับรถไทยเลย อ่ะ
อืม
แยกขับรถไทย
อืม เสียเป็นมือเปล่าปติงแล้วกิน
<laughs> แสบร้ายพี่น้อง โลโก้วิกินตะขาวสดใจหอนๆพี่น้องเออ
อืม
อืมบ่หน่อยแกงเฮ็ด ละโงกที่ได้ลายสิ
โบราณเลย
เราคือไปสวยแหละ
ฮะ
เราคือไปสวยแหละ
พ่อขอไปตั้นละหัวเลยแล้วไป
เออ พอบ่ได้นั่นหรือบ่หน่อย
โอ้โหไม่ใช่แบบ
อื่นก็สิบ่ได้ไปสิเฮ็ดเสียของ
เชื่อขอปะ
เฮ็ดเสียของบ่สามพี่น้องเอ้ย ต้องลูกชายอยู่กรุงเทพสองมันไม่ง่ายกันเนี่ย บ่เฮ็ดแต่ย่านเป็นหมอเพิ่นถ่วงมาตามความเชื่อเนาะพี่น้อง เพราะว่าพวกคือคือหลังแม่ยายเกือบตายลูกก็เกือบตายเบิดเฮือนเลย มาบอกว่าวิมาเอาเรื่องเขานี่แหละ อืมโซนหอนๆก็ไม่แห้งเนาะ คนมากินเป็ดซีเป็ดเป็ดสมสม
เนี่ยพี่น้องความเสียบนะเกี่ยงทับเถอะ
ใหญ่เห็ด เบิ้หนังเบิ้ตอนพี่น้อง
เพิ่นนำเมื่อตอนมีไงคันเห็ด
หนังกับเบิ้เรือพี่น้อง
นางก็บ่เหลือเพิ่นนะโอ้แซ่บสีมือบ่ห่วงนะ เกี่ยง
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากมากกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดกระดิ่งจ้ะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
ครับพี่น้อง